นึกว่าสิบ่ได้เห็ดพี่น้องค่ะ มื้อนี้วันที่สิบสองเดือนสิบจ้า หนาวหนาวพี่น้อง แต่ออกมาปลาเห็ดเจอเห็ดอีหลี นี่ อันนี้เห็ดผึ้งเก๋าลัดนะคะ แต่ว่ามันดอกไงทอเห็ดผึ้งหวานเลยพี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้ยค่อย ค่อย ค่อยดีใจพี่น้องเบิ่งเด้ งาม ปลื้มในความงามนี่ งามสะอาดสะอ้านแข็งโป๊กเลยจ้ะพี่น้องมึง เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้ะ มันมีแดดพี่น้องมันมีแดดเลยปลื้มเลยปลื้มนะคะ นี่ นี่นี่ก็คู่แฝดเด้อจ้ะ ไม่อย่างเราเคยจับให้เพื่อนเป็นแฝดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสุดยอด ปลื้มมากปลื้มในดอกเห็ดนะ เนาะอันนี้ดอกเดียวสองดอกเต็มหม้อ กินผู้เดียวได้สบาย นะคะ อันนี้พี่น้องเหลียวไม่เห็นตะไก่ตะไก่ จะโอเคไหมอ่ะโอเคบ่โอเคเดี๋ยวเอามีดไปตัดอยู่บ้านพอข่อยบ่ได้เอามีดมา มันก็ดีอยู่ถ้ามันออกเดือนนี้นะพี่น้องปกติมันออก มันมันออกแต่เดือนที่แล้วนะดู สวยงามอารามตาพี่น้อง ปลื้มจะปลื้ม ปลื้มมาก นี่พี่น้อง อันนี้ อันนี้ก็ตระกูลเห็ดผึ้งนะคะ ถ้าจะเอิ้นเห็ดผึ้งขมนะจ๊ะขามจะเป็นลายๆเป็นตะไคร่ตะไคร่พี่น้อง นะแต่ข่อยบ่กิน แล้วมันกวางเตะเพิ่น เตะกวางเตะผึ้งสะสายนะ ว่าเป็นหยังจ้ะ มึงได้เห็ดขาวจันพานนี่พี่น้องเจ้าว่าเห็ดอีหยังหลาย แต่ตอนนี้เขามาหาซองมึงเห็ด เห็ดเห็ดผึ้งหวานกับเห็ดขอนสนจ้ะ โอ้โหนี่อะไรอะเห็ดอะไร อ๋อเห็ดอันนี้ เห็ดดินเห็ดดิน เห็ดดินไม่เอาจะเอาใกล้ๆตอนกลับบ้านโอ้ยมองไปเห็นเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง ขอโทษเด้อมันจะวินหัวนะขอว่า คอยเห็น คอยสิคอยคอยย่างย่างย่อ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 งเด้อจ้ะ โอ้ยเห็ดผึ้งหวานจ้ะเอ เจ้าอยู่ในสภาพที่ดีบ่ เจ้าสเมื่อบ้านน้ำข่อยโบเฮ้ย ท่าทางสวยพี่น้องอุ้ยอุ้ยขาวจุอัวเลย นั่น ไอ้ยาดีใจดีใจ สวยงามอ่ะพี่น้องสุดยอดสุดยอด นั่นเห็นไหม เริ่มได้หลายแล้ว ปลามันที่เป็นเปียกๆลื่นๆนะคะเมื่อคืนนี้ฝนตกกับพี่น้อง โอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้องเมืองนั้น โอ้ย จะเป็นยังไงลูกหลา โอ้ย โอ้โหดู เออ เอาเอาเอา แม่นจังใด จังใดโอ้เพิ่นน่วมแล้วพี่น้องเพิ่นน่วมแล้ว เพิ่นน่วมแล้ว เฮ้ย น่วมแล้วน่วมแล้ว ไม่เป็นไรหาไม่หาไม่ ย่างมาอีกน้อยหนึ่งพี่น้องเจอน้องตุ้มเอ้านั่นนั่นนั่นมีน้องน้อยพร้อมๆเฮ้ยอะ นั่นเห็นไหมพี่น้องนั่น โอ้ยแข็งปักเลย เออ นั่นนั่นเนี่ย แข็งปักเลย โอ้ยบ่มีมีดเสียอารมณ์มาก มันจะได้เห็ดงามๆแหม นั่นสวยงามพี่น้องสวยงาม สวยงามมาก ว้า <laughs> เป็นตาฮักเจ้ามาเป็นตาฮักกันเห็นปะ เป็นตาฮักมีอีกบอมีอีกบอ ดูนั่นพี่น้องเห็ดถึกแดดนึกว่ามันบ่แมน แมนอีหลีผู้ดีผู้งาม เห็ดผู้รู้อยู่เพิ่นแหม่ อะ แสดงว่า เมื่อคืนนี่ฝนตกยามเช้ามีไออุ่นเห็ดก็เลยออกพี่น้อง ดีใจมาก ดีใจกับความงามของเพิ่นนะจ้าเห็ดปุรุปิลิอยู่พี่น้องเอ้ย มีอีกบ่ เสียวไหมคะ ป้าโถผู้ดีผู้งามตัวนี้ เอาอยู่จ้า ผู้ดีผู้งามนี่ เห็ดขนมผิง เห็ดเกาลัดเอาพี่น้องเขาเจ้าเอิ้นเห็ดไส้เดือนพะนะนะแมนบ่ฮึ บ่น่าสิแมนอะค่อยว่า นะบ่แมนดอก ไม่รู้จักก็ไม่ยุ่ง โอ้โหพี่น้องดู นี่งามดอกหนึ่ง งามดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งขึ้นลาจ้ะ ดอกหนึ่งขึ้นลา เห็ดเพิ่งดีกว่าเนาะเห็ดเพิ่งหวานเนาะ เห็ดเพิ่งหวานนะจ๊ะ นี่ มองไม่เห็นตะไก่ความเถ่าของเพิ่นแม่พี่น้องดู เอ้ย เถ่า โอ้โถมีเจ้าของพร้อมแต่น่ะดำปื้อๆเยอะนะพี่น้อง โอ้ไม่โอ้ไม่ เอออ่ะขอโทษ อยู่นี่แหละ มีอีกไหม โอ้ ฮ่า มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะหูดอีกดอกหนึ่งอยู่ปากไก่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวจังยางไปหอดกัน เฮ้ย เจอผึ้งหวานแต่ว่าโอ้ยเหรอ นุ่มแล้วพี่น้องคะนุ่มแล้ว นุ่มแล้วนุ่มแล้ว นี่นะเห็นไหม โอ้ยเนาะ ปีนี้เห็ดบ้านทุกคอยออกสองรอบด้วยพี่น้อง แต่อันมันออกแต่เดือนที่แล้วเห็ดเพิงหวานนะ ดู วันนี้มันออกอีกอะพี่น้องค่ะ มันเป็นหลงฤดูเนาะ แต่ยังโชคดีอยู่ นั่น ลุกขึ้นมากระตาลายแล้วเห็นหนึ่งดอกน้อยน้อยโอ้ยจะเป็นเห็ดเผิงหวานเนอะค่ะพี่น้อง เนี่ยพี่น้องกิ่งไม้กิ่งไหลนะฮะ ถ้ามันถือฝนนะพี่น้องมันตีมืนนะจ๊ะ ยางยางระมัดระวังเลยนี่โอเคเลยเห็นมา ดอกน้อยๆก็มีความหมายจ้าเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยแดดแหมมึง ค่อยๆไปจ้ะ พี่น้องสามสีพี่น้อง นี่เอ้ย นี่เอาโอ้ยหัวหลุด นะเห็นไหม เอาเหมาะได้ไหม ใส่ตา จ้ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสาย ป้าดพี่น้องดอกบักง่ายบักเต ใหญ่ใหญ่เด้อค่ะ ใหญ่ทอกำปั้น ป้าดโถพี่น้องดู ใหญ่คักเนี่ยมันงามแพงแท้ อันเบิ้งในกล่องเนี่ยเป็นสีส้มแต่จริงๆแล้วเขาเป็นสีแดงเลยจ้ะ ป๊าดดูเห็นไหม นี่คือเห็ดพิษที่งามมากๆจ้ะ โอ้โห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  งามค่ะงามแน่แหม สะโอนอ่ะพี่น้อง ลุกขึ้นมาเห็นเห็ดผึ้งหวานพี่น้องโอ้ยอุ้ยเอาอะไรบนแข็งแท้ มือซ้ายนี่บ่ถนัดสิได้เปลี่ยนถุงมือพี่น้องโอ้ย เออ ป๊าดโถผู้ดีผู้ดีผู้ดี สุดยอดของความงามมา งามพอนะพี่น้อง อืมไป กลับบ้าน ว้ายมีอีกไหมหาซาซาได้อยู่ได้จะเห็ดอ่ะ หาเร็วสิว่า เห็ดอีกแล้วพี่น้องนี่โอ้ยโอ้ยเสเส <laughs> ตกหลุมตกร่องอ้าย โอ้ยผู้ดีหายดูพี่น้อง เห็นตะไคร้หัวเหลี่ยมเมาๆอยู่เพิ่นถือฝนน่ะนะ เออ เอาขาคือต้องเป็นนุ่มๆขาสิบ่ได้ก็บ่เอาเด้อขานะ นั่นเหรอ ดอกแข็งๆอยู่จ้ะ ดอกแข็งๆอยู่ โอ้ย นะ เออ เดี๋ยวขอยปล่อยกระตาเขาไว้นี่กันเถอะ โอ้ย หา นี่เห็ดได้ยัง อุ้ยเจอเห็ดปวกเขาเป็นเห็ดปวกพี่น้องเห็ด เห็ดละโงกคอยเอิ้นเห็ดละโงก ตัวแซ่บคือเห็นดอกเดียว เธอจ๋าดอกเดียวดอกเดียว โอ้ยมูจะเอาไปใส่ นั่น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  เฮ้ยเขาไม่ไหวแล้ว ก้มก้มเงยเงย ก้มก้มเงยเงยจะเป็นลมเลยจ้ะ โอ้โหพี่น้อง ค่อยมานะ สิบนาทีมั้งเนี่ย เต็มตาเลยเห็ดเผิงหวานล้วนๆจ้ะ